โอเคค่ะ ผักทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วแกงส้มผักรวมนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พาเข้าครัวนะคะ เมนูของมื้อนี้คือแกงส้มนะคะ แกงส้มผักรวม เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งในส่วนประกอบของวัตถุดิบนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ ใส่เนื้อปลานิลนะคะ เอากุ้งมาโขลกผสมนิดหน่อยนะคะ จะได้น้ำหวานค่ะ ผักก็จะมีถั่วพูค่ะ ผักบุ้งไทย ผักกาดขาวนะคะ กะหล่ำปีค่ะ กวางตุ้งนะคะ ใส่แบบใบเขียวนะคะ แล้วก็หัวไชเท้า1หัวค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีหอมแดงค่ะ กระชาย น้ำตาลมะพร้าวนิดนึงค่ะ พริกแกงส้มนะคะ มะขามเปียก แล้วก็กะปินิดนึงค่ะ เดือดแล้วเดี๋ยวเอาปลาลงไปต้มนะจ๊ะ ใส่เกลือนำนิดหน่อยนะคะ ตอนต้มปลา หลังจากรอผักนะคะ แช่น้ำเกลือไว้เกือบ2ชั่วโมงค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เนื้อปลาที่ต้มนะคะ เอามาโขลกกับเครื่องแกง กะปิ กระชายหอมแดงนะคะ แล้วก็เนื้อกุ้งค่ะ ปรุงเกลือนิดหน่อยค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนิดนึงค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดนะคะ มองบ่ทันแม่นบ่คะ น้ำล้างครกลงไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาเครื่องแกงลงนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ละลายเครื่องแกงนะคะ หม้อเดือดเอาหัวไชเท้าลงนะคะ เพิ่นสุกยากกว่าหมู่ค่ะ ให้เพิ่นลงก่อนหมู่เนาะ หม้อเดือดก็ปรุงเครื่องนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ สูตรของโมบ่ใส่น้ำมะนาวนะคะ โมบ่มักค่ะ ถ้าใส่ก็ใส่น้ำมะขามเปียกอย่างเดียวค่ะ หอมกลิ่นเครื่องแกงค่ะ หอมกลิ่นกระชายอย่างคักเลยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวชิมรสนะคะ รสชาติแซ่บมากเลยค่ะ เปรี้ยวกำลังดี รสชาติพอดีเลยค่ะ กลมกล่อม เดี๋ยวเอาผักมาลงนะคะ หม้อเดือด โอเคค่ะ ผักทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วแกงส้มผักรวมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มผักรวมนะคะ เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยฮ้อนๆค่ะ ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้เข้ามารับชม กดติดตาม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ เป็นกำลังแรงใจให้กันค่ะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะ โชคดีและมีความสุขทุกบ้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ